สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงสอนหารายได้นะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับในส่วนของ crypto tab กันว่ามันยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ ก็หลายๆคนถ้าได้ติดตามผมมาสักระยะหนึ่งเนี่ยผมจะมีการแนะนำวิธีการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า crypto tab ซึ่งมันเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่มีความสามารถในการขุดเหรียญ bit coin ได้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้มาสัก สักระยะแล้วแหละหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ได้รายได้มาเบิกมา สองถึงสาม ครั้งแล้ว แต่ว่าครั้งหลังสุดมาเนี่ยหลายๆคนที่ไปลองขุดดูเนี่ยอาจจะยังมีคำถามว่าเอ้ยมันยังจ่ายอยู่หรือเปล่าทำไมกดเบิกแล้วไม่ได้เลยหรืออะไรเลยนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาไขข้อพิสูจน์กัน นี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม crypto tab นะ ตอนนี้ผมมี ผมมีเพื่อนอยู่ เจ็ด คนนะครับ ที่จะมาช่วยขุดนะครับ ตอนนี้รายได้ก็ที่ได้จากเพื่อนก็ หกร้อย กว่าซาโตชินะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณมากๆ <laughs> ในส่วนของตัวผมเองก็จะตั้งแรงขุดไว้แค่นี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Affiliate นะครับ Affiliate อ่า ตรงนี้กันนะครับ มันจะเป็นส่วนในการเบิกจ่ายของตัว crypto tab เนาะนะครับ เราก็มาดูในส่วนของรายละเอียดตรงนี้ นะครับ Payment History นี่นะครับ ซึ่งผมกดเบิกจ่ายไปแล้วทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็สามารถเบิกได้แล้ว ส่วนครั้งที่สองเนี่ยใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ ส่วนครั้งที่สามเนี่ยนะผมกดเบิกไปตั้งแต่วันที่เก้านะครับ แล้วเงินมันเพิ่งเข้ามาเมื่อเมื่อเช้านี้เองนะครับ ก็คือวันที่สิบสี่นะครับ สรุปก็คือมัน ใช้เวลาประมาณ ห้า วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยยอดมันเข้าไปอยู่ใน Bitkub ของผมแล้วนะ นี่ผมให้ให้ดูอีเมลของ Bitkub นะครับ Bitkub แจ้งว่ามียอดคริปโตเข้ามานะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมี crypto tab เขาก็ส่งเมลเข้ามาว่ามีการ withdraw เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการยืนยันได้ว่า crypto tab เนี่ยเขายังจ่ายอยู่นะครับ แต่ว่าจ่าย ช้าลงนะครับ ก็คือจากปกติ สิบ นาที สิบห้า นาที ซึ่งเป็นเวลาปกติของ Bitcoin อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบหรืออะไรสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มี Bitcoin อยู่ เป็น Access อยู่ หกร้อย กว่าบาทเนาะนะครับ จริงๆ ตอนแรกเนี่ยจะจะเอาเงินตัวนี้ไปซื้อกำลังขุดในเว็บ minexo dot io นะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาเหรียญมันกำลังขึ้นซื้อตอนนี้มันก็น่าจะคุ้มอยู่ แต่ว่าค่าธรรมเนียมในการโอนของ Bitkub มาที่ MyNexo เนี่ย ห้าร้อย กว่าบาทอะแพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรอเงินเบิกงวดแรกหรือไม่ก็รอซื้อใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเป็น Litecoin นะครับ เพราะว่า Litecoin ค่าธรรมเนียมมันถูกกว่านะครับ Bitcoin เนี่ยมันเป็นเงินที่ไม่เหมาะสำหรับนำไปจ่ายค่าอะไรต่างๆ เพราะค่าธรรมเนียมมันแพงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปแลกเป็น Litecoin นะครับ ส่วนอันนี้ผมก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ จะซื้อเก็บๆไว้เดือนหนึ่งห้าร้อยมั่งพันหนึ่งมั่ง แล้วจะลองดูว่ามันจะมีโอกาส rebound กลับขึ้นไปถึงล้านแปดอีกหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณล้านสองแล้วก็โอเค อันนี้ผมช้อนมาตอนล้านหนึ่งนะครับ กำไรก็นิดหน่อยนะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ ได้อ่าได้กำไรมาด้วย ได้ฟรีจาก crypto tab ด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวสารเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครอยากลองศึกษานะครับ อยากขุด crypto tab นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องเปิดคอมทำงานทั้งวันอยู่แล้ว แล้วอยากได้แบบเออรายได้เล็ก ๆ น้อยๆ มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตอะไรเงี้ยก็ลองดูได้นะครับ เดี๋ยวจะมีทิ้งคลิปไว้ให้ด้านหลังคลิปอันนี้นะครับ ก็ลองไปกดดูนะครับ แล้วก็ลองดาวน์โหลดมาขุดเล่นๆดูนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มนะครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับไปละ